สวัสดีค่ะ มาขายของตลาดมือสองจ้า มันมีแต่ของเด็กน้อยจ้ะวันนี้เป็นตลาดขายของเด็กน้อยจ้ะเนาะ อยู่ใน เขาเรียกอะไร เป็นสมาคมที่เขาช่วยเหลือเด็กน้อยช่วยเหลือวัยรุ่นน่ะเนาะ จ้ะ ค่าที่ก็ ค่าที่ที่เขาเก็บเขาก็เอาเข้าเมืองจ้ะ เป็นของเมืองเนาะ จ่ายให้เมือง <laughs> แล้วก็ ไม่ค่อยมีคนจ้ะเพราะว่า คนต้องตรวจเนาะ ต้องตรวจโควิดก่อนเข้าแล้วก็คน ที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว2เข็มครบแล้วเนาะเขาถึงให้เข้ามาก็เลยไม่ค่อยมีคนจ้ะ ข้างในก็มี6ห้องจ้ะ มี6ห้อง เป็นห้อง ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูเนาะ ห้องประมาณนี้จ้ะ บางห้องก็น้อยบางห้องก็ใหญ่เนาะ <laughs> หลายจ้ะของเด็กน้อยหน่อยเนาะ เดี๋ยวให้ดูแค่ห้องนี้เนาะ ห้องอื่นก็ประมาณนี้แหละจ้ะบางห้องมันก็จะน้อยๆเนาะ ก็มีบันไดขึ้นบันไดลงเป็นชั้นๆจ้ะเนาะ แล้วก็ ขายของโอลีได้หลายจ้ะเสื้อผ้าโอลีขายได้หลายนี่ <laughs> เสื้อผ้าโอลีเอามาโต๊ะหนึ่งขายหมดเลยจ้ะขายถูกๆเนาะ เพราะมันมีแต่เสื้อผ้าเด็กน้อยเบบีเนาะ มันไม่มีของเด็กน้อยรุ่นใหญ่ไงเขามีของโอลีก็เลยขายดี <laughs> เนาะ เรียกตุ๊กตาฉัน ให้นั่งเก้าอี้เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าร้านจ้ะ เนาะ จะพาดูหน้าร้าน <laughs> ตัวนี้ของป๊อป เอาของป๊อปมาขาย <laughs> เสื้อผ้าอุลิละนิดเดียว ในลังอีกยังเยอะ ไม่ได้เอาออก จริงๆเรา จองแค่โต๊ะเดียวเนาะทีนี้คนไม่มา คน ไม่มาก็เลย เขาให้เรา4โต๊ะเลยนี่ <laughs> เราเลยมีที่วางของเยอะเนาะ เดินไปทางนี้ก็มีหลายห้องจ้ะเนาะ มีหลายห้องจ้ะ โอเค เลโก้ขายไม่ดีจ้ะไม่มีเด็กน้อยเนาะเพราะว่าเขาต้องตรวจก่อนเลยไม่มีคนอยากมากันเนาะ ต้องตรวจโควิดก่อน ขายได้แต่เสื้อผ้า โอเค จะเก็บแล้วจ้ะขายได้แค่3 ชั่วโมงเนาะเที่ยงถึงบ่าย 3จ้ะ จ้า สวัสดีจ้า